สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ไอ้ยักษ์นะ ที่ยายพินตัดเมื่อปีที่แล้วอ่ะ อันนี้เหง้ามันแก่จัดจ้ะ หลังจากที่ตัดมาเนาะน้องก็ไม่ค่อยโตอ่ะ น้องก็ไม่ค่อยโตอันนี้ยายพินก็เลยโอ้โหโดนผ่าโดนตาเลยไม่เป็นไร น้องไม่ค่อยโตนะ พอเลี้ยงกลางแจ้งก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็เล็กเล็กแล้วก็ใหญ่ น้องเลี้ยงมากยากมากเลยยายพินเลยตัดอีกรอบนึงนะวันเนี้ย ตัดสินใจแล้วนะตัดเลยจ้ะ เพราะว่า หลังจากที่ผ่าคราวนั้นมาน้องทำไงก็ไม่โตอะจ้ะ เลี้ยงยากมาก เอาไปไว้กลางแจ้งก็ไม่โต เอาไปไว้ในร่มก็ไม่โต พอกับไอ้นี่ อันนี้เลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ โหราป่ะ โหราอันเนี้ยโหรา เลี้ยงยากมากอะ่ะ เอาแดดก็ไม่ดี แดดก็ไม่โต พอแดดหน่อยก็ใบไหม้ พอเข้าร่มก็ใบเน่า ใช้ความพยายามมา1 ปีนะจ๊ะ1 ปีเนี่ย เลี้ยงจากต้นใหญ่ๆอะใหญ่ๆอะเป็นยักษ์เลยเหลือต้นเท่านี้ แล้วนี้ดูเง่าอะหลังจากที่แตกมาเนี่ย เง่าน้องแก่จัดจ้ะ ผ่าได้8 ชิ้นคราวนั้นน่ะ พอได้8 ชิ้นแล้วได้กี่ต้นนะ ยายพินให้เจ้าของ1 ชิ้น ให้พ่อยายพิน1 ชิ้น ให้ลูกชาย1 ชิ้น ยายพินเหลือ5 ชิ้นได้2 ต้น แต่วันนี้ยายพินก็เลยมาตัดอีกอะ พอเอาไว้น้องก็ไม่แตกอะจ้ะ ดูตาเนาะ ดูตา ไม้บางต้นอะเขางอแงจ้ะเขางอแง เง่าอะถ้าแก่เกินไปบางทีเขาก็ไม่โตนะเขาก็แตกยากมากจ้ะ เชื่อไหมเง่าอะยายพินตัดตั้งแต่หน้าหนาวปีที่แล้วอะตัดประมาณเดือนตุลาโอ้โหใช้เวลาครึ่งปีกว่าจะได้หน่ออะ มีลูกตานะเนี่ยยายพินกลัวโดนตาเลี่ยงมาเลี่ยงไปเลี่ยงตาโน้นก็โดนตานี้เลี่ยงตานี้ก็โดนตานั้นเนาะ เจ็บมากเลย ลูกตา แตกหรือไม่แตกเดี๋ยวก็รู้ แต่ยายพินเคยตัดมาแล้วครั้งหนึ่ง ตามันบอดหมดอะตาไม่ยอมแตกอะจ้ะ ทาปูนแดง น้องแก่เกินไปอะรอหน่อก็ไม่ได้อะน้องไม่ให้หน่อเลย ลูกกระตายอยู่นี่ ลูกกระตายอยู่นี่ จะบอกว่ายางน้องคันมากนะ ยางน้องคันมากยายพินพยายามไม่โดนให้โดนตรงยางน้องอะ่ะ อันนี้มีลูกกระตาเดียวเห็นไหม ตาโปด เดี๋ยวอันนี้ก่อน อันนี้มีลูกกระตาเล็กอะ ระหว่างชิ้นอย่างนี้ ชิ้นอย่างนี้กับชิ้นอย่างนี้ ชิ้นอย่างนี้คุณภาพดีกว่านะจ๊ะ อัตราการงอกอะมีหนึ่งตา สองตา สามตา ต้องผ่าไม่ให้โดนลูกกระตา เอาไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า แบบบอนกระดาษอะถ้าบอนกระดาษอะถ้าเราผ่าอย่างนี้นะ แล้วไปหมกทรายไว้นะ เขาจะงอกไวมากเลยจ้ะ ทำไว้อย่างนี้นะ แล้วก็เอาทรายหมกจ้ะ อยู่ในที่ความชื้นได้นะ เดี๋ยวเขาจะงอกดีมากเลยจ้ะ วิธีการผ่าต้นไม้หรือตัดข้อต้นไม้อะทรายคือดีที่สุดจ้ะยายพินจะบอกเลยนะ ทรายคือดีที่สุดจ้ะ มีหลายตา นี่มีหนึ่งตา สองตา สามตา แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่งอกมาแล้วรอบที่แล้วนะ อันต้นนี้ที่งอกมารอบที่แล้วนะมีนี่ต้นนึงเดี๋ยวจะพินพาไปดู ขึ้นใหม่มาค่ะจะเป็นสีแบบนี้เลยจ้ะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ยายพินซื้อมานะต้นที่งอกยายพินให้พ่อกับแม่ไปแล้ว แต่อีต้นนี้คือว่าต้นที่ยายพินซื้อมาแบบเดียวกันอะพอขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะแต่อีต้นนั้นนะไม่รู้มันเป็นไรเนี่ย ลักษณะใบน้องจะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ ถ้างอกมาน้องจะเป็นอย่างนี้จ้ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ลูกต้นนั้นนะอันนี้ยายพินซื้อมาจ้ะ ให้ดูเฉยๆว่า เนี่ยเขางอกขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นลักษณะเนี้ย เขาถึงเลี้ยงยากยากมาก ถ้ายังไงเดี๋ยวยายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ ยายพินก็จะไปทำต่อให้เสร็จเนาะ